จริงๆเนี่ยเงินรางวัลทั้งรายการ
อ๋อทั้งรายการ
ก็มีหลายรางวัล
ไม่ใช่เงินรางวัลของแชมป์
ไม่ใช่เงินรางวัลทั้ง
อ๋อไม่ได้แชมป์เหรอ
อ๋อ
รายการ
เรากำลังเชียร์
เอาเป็นว่าแชมป์เมื่อวานเนี่ยได้600,000ส่วนรองแชมป์ได้300,000นะฮะ300,000คือแชมป์เนี่ยเป็นมือวางอันดับสองของเป็นมืออันดับสองของโลกนะ
อืม
อืม
ไชน่าเนวานชื่อน่าจะเป็นชาวจีนนะครับแต่ว่าจริงๆเธอเป็นสาวอินเดีย
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ไชน่าเนวานนะฮะมือสองของโลกส่วนมือหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
นี่ราชรถมันคืออยู่หน้าบ้านแล้วดิ
นะครับ อ๋อ
เป็นมือหนึ่งของ
กาพิษซอยเลยแหละเดียว
ล่าสุดขึ้นเป็นมือหนึ่งแล้วตอนนี้
อ๋อเหรอ
เพราะว่า
<laughs> โอเคโอเค
เดิมเนี่ย
เนี่ยเราอยู่หน้าบ้านนะ
พอชนะน้องเมย์ก็ขึ้นเป็นมือหนึ่ง นะฮะแซงลีเสี่ยวเล่ยจากประเทศจีน
อืม
นะครับ ลีเสี่ยวเล่ยเนี่ยโอ้ครองอันดับมือหนึ่งของโลกมา2 ปีนะ
ค่ะ
นัก
อืม
ถึงเกาะโลกเลย
ตีขนไก่เนี่ยนะฮะ แล้วก็น้องเมย์ของเราเนี่ยนะครับ
ไว้เล่ตรงเอามาเอ้ย ท้ายจากตอนไหนครับไม่รู้
อยู่อันดับโลกของน้องเมย์เนี่ยดูเหมือนว่าจะอยู่
มันใช้ดูชู่ช่องชู่หกช่องหกนะ
อืม
เออเอามาเราเอามาเอา
ประมาณแถวอันดับ
อันดับแปด
มาช่องทู่
6 หรือ 8
ก็ไม่ไปต้องแล่ไปแล่บอลวะ
แปด
นั่น
อันดับ8ของโลก
<laughs> บอล
แต่ว่าการแข่งขันรายการนี้น้องเมย์ก็ถูกวางให้อยู่อันดับสองอยู่แล้วแหละเพราะว่ามาเจอไชน่าเน
เนาะ
อืม
วานใช่ไหม
อืม
เออก็สถิติเนี่ยน้องเมย์ โอ้ยเจอกันมา8 ครั้งน้องเมย์ชนะเขาแค่3 ครั้งเอง
อืม
ที่เหลือเขาชนะก็5
ใช่
ครั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นด้อยอยู่เป็นรองอยู่
ก็ชนะมาเยอะกว่า
เป็นเตอร์อยู่
อ่ะก็ให้กำลังใจต่อไปนะคะ
ครับก็ถือว่าเป็นคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับวงการแบดมินตันไทยนะฮะสำหรับ
โธ่ ระดับโลกอยู่
ค่ะ
น้องเมย์
อืม
คุณไปสืบสาวราวเรื่องดูนะอาจจะเป็นญาติคุณก็ได้เมื่อวานนี้ผมก็ท้วง ในรายการคู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ว่าเอ๊ะญาติคุณหรือเปล่า
ค่ะ
คนแถวร้อยเอ็ดน่ะ เยอะแล้วเป็นญาติคุณน่ะเยอะใช่ไหม
อืม นี่ไม่ใช่เฉพาะร้อยเอ็ดนะที่ทักว่าเป็นญาติหรือเปล่า
นี่ประเทศ
ที่ชลบุรีเนี่ยก็มี
ครับมันใช้แล่มัน
มากเลย
ตระกูลสุทธิธรรมเขียน
นั่น
อ๋อ
เหมือนกันออกเสียงเหมือนกัน
เขาเลี้ยงหมูอะนะ
ที่เป็นนายกสมาคมหมูอ่ะคุณสุรชัยสุทธิธรรมมาเจอกันสักประมาณ2
ครับ
ปีที่แล้วที่ช่องเก้านี่แหละ
ชัดจริงเลยเนี่ย
คุณสุรชัยก็เอออยากเจอตัวอยู่พอดี
เขาขอเป็นญาติคุณเหรอ
เขาไม่ได้ขอเป็นญาติเขาถามว่าเป็นลูกใคร
เออ
ทำไมถึงนามสกุลเหมือนเขา
แล้วคุณบอกว่าไงเป็นลู
เทือกเขาเหล่ากอแล้วก็ไม่
กตาสีกับอะไรนะ
<laughs> กับยายสาร
เออ
อืม
ตาสีตาสารใช่ไหม
ตาสีเนี่ยเป็นพ่อส่วนคุณป้าชื่อยายสา
อ่า อ๋อ
ยายสาเออแต่สมัยก่อนนะ
ครับ
คุณย่าเขาก็จะตั้งอย่างเงี้ย
ไม่
ลูกชาย
อืม
ชื่อสีลูกสาวชื่อสา
ครับ
มันถึงเป็นที่มาของตาสีตาสาไง
เออไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จักตาสีตาสาใช่ไหม
<laughs> เอา ตั้งกันง่ายๆมองเห็นอะไรโอ้ก็ตั้งตามนั้น
ครับอ้าว
บางคนมองไปใต้ถุนเห็นหมานอนอยู่ยังตั้งชื่อลูกว่าหมาเลยอ่ะ
เกินไป
แบบ
เอาจริงสมัยก่อนมีนายหมามีนางหมานะ
เกินไปเกินไป
แต่ผมเคยไปงานศพศพหนึ่งนะที่เมืองกาญ
ค่ะ
เนาะเออปรากฏว่าคนที่ส่ง พวงหรีดมาเนี่ย ชื่อในหมา
หมายถึง
ให้กับ ศพที่ตายอ่ะ
อ๋อเจ้าของพวงหรีด
แต่ เจ้าของพวงหรีดที่ส่งมาน่ะ
อืม
นายหมา นี่อย่างนี้เลยนะ
อืม เห็นไหม
มีจริงๆคนที่ชื่อนี้
มานะมึงดิ
ค่ะ
ส่วนหมาจริงๆ
เรียกมานะ
ชื่ออะไร
ก็อาจจะชื่อจูอี้ชื่อ
เลยออกมาจึง
<laughs> ชื่อฝรั่งไปนู่นเลย
ชื่อฝรั่งชื่ออะไรต่างๆไป
ไอ้เมียดับได้ชูอยู่เลยเลยนู้
ชื่อโจ้
นะครับ
ยาบวชว่ากันนะ
ก็ได้ถ้าไม่มีชื่อตั้ง
อ่าได้ได้
มี
ฮะ
ก่อนถึง
ชื่อ
หมาชื่อโจ้เหรอ่ะ
หมาไอ้จอยโจ้โจ้เนี่ย
อ่า
มีอยู่บ้านหนึ่ง
อย่างนี้ป่ะ โจ้อย่าซน คุณไม่รู้เรื่องโจ้
ตอนแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวรู้จักกันหรือเปล่า
ไม่รู้เรื่องใช่ไหมดักให้นั่งลงโจ้ เดี๋ยวค่อยกิน
นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
<laughs> อ๋อนี่ยืนอยู่เหรอ
ครับพอ อ้าวฟุตบอลไทยเมื่อวานนี้นะครับ
โอ้ ลีลาดีใช่ไหม
U23
อืม